สามารถมี y ได้สองตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จริงๆแล้วมันมันไม่ต้องเป็นเอ่อ subset ของสิ่งที่โจทย์ให้มาก็ข้อนี้ยังไงก็ไม่เป็นฟังก์ชันอยู่แล้วนะ เอาจริงๆ นักเรียนลองดูนะ สมมุติว่าครูให้ x เป็นเลขสอง ให้ x เท่ากับสองนะครับ ถ้าเราให้ x เท่ากับสอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวนะ ไม่ไม่เอาสองไหมอะเลขไม่ลงตัว ขอเอาเลขลงตัวแล้วกัน เอา x เป็นศูนย์นะง่ายๆอ่ะให้ x เป็นศูนย์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ y กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกป่ะ ไอ้ y กำลังสองที่มีค่าเท่ากับหนึ่งอ่ะ มันมีสองค่าก็คือ y เท่ากับหนึ่งและลบหนึ่งดังนั้นคู่อันดับก็คือ x y ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งและ x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งเห็นไหม เกิดการหลายใจขึ้นมาทันที ใช่ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยถ้าจะให้มันเป็นฟังก์ชันเนี่ยทำได้ไหม ถามจริง คือตัวมันเองธรรมชาติมันไม่เป็นฟังก์ชันอยู่แล้วเห็นปะเนี่ยธรรมชาติมันมันมันไม่เป็นฟังก์ชันสมการเนี้ย จะให้เป็นฟังก์ชันทำไงดีครับ อืม ถ้าจะให้สมการนี้เป็นฟังก์ชันควรจะต้องทำอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดเร็ว มาบังคับค่า range เนี่ยเธอ บังคับค่า range เห็นป่ะ บังคับว่าให้ range เนี่ยเป็นบวกอย่างเดียวหรือไม่ก็เป็นลบอย่างเดียวเท่านั้นพอครับ โอเค ตามนั้นนะฮะ อ่ะ อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆนะว่า ถึงแม้ว่าสมการเนี้ยจะคิดธรรมดายังไงมันก็ไม่เป็นฟังก์ชันอยู่แล้ว มีความเสี่ยงที่จะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ใช่ ลักษณะอย่างเงี้ยพอเรามองปุ๊บเราต้องบอกแล้วว่ามันน่าจะไม่เป็นฟังก์ชันนะ แล้วจริงๆแล้วเรามีวิธีพิสูจน์ง่ายๆด้วยนะ ว่าอะไรน่าจะเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันอ่ะ ให้นักเรียนดูที่นี่ x กำลังอะไร y กำลังอะไร อย่างเงี้ยไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้าอันเนี้ยเรามาเขียนกราฟนะ จะเป็นสภาพนี้ นี่คือกราฟ x y ถูกป่ะ x หนึ่งตัว มีโอกาสเกิด y ได้สองครั้ง ก็คือค่าบวกและค่าลบใช่ไม่ใช่ ขออีกที x หนึ่งตัวมีโอกาสเกิด y ได้สองครั้ง เช่น x เป็นเลขศูนย์อย่างเงี้ย x เป็นเลขศูนย์จะเกิด y ได้เป็นค่า ลบหนึ่งและหนึ่งอ่ะ โอเคไหม เนี่ยสภาพนี้ไม่เป็นฟังก์ชันละนะครับ มันมีวิธีพิสูจน์การเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งคือให้เราเอาไอ้สมการนี้มาพลอตกราฟครับผม อ่า เคยเรียนแล้วถูกป่ะ สมมุติว่าเราพลอตกราฟได้อย่างนี้ x และ y เราพลอตกราฟได้แปลกๆอย่างนี้ เป็นฟังก์ชันไหม เราก็แค่ดูว่า x มันหลายใจไหม ขอดูนะ x ตัวนี้ ก็คือตัวนี้ถูกป่ะ มีกี่ y y เดียว ทันไม่ทัน ดู x x ที่จุดยอดนี่ x ตัวนี้มีกี่ y ก็ยัง y เดียว ถูกไม่ถูก ดูที่ x ตัวนี้ สมมติเอาจุดนี้ x ตัวนี้มีกี่ y ก็ y เดียว เพราะนั้นเขาเลยบอกว่าวิธีพิสูจน์ว่าเป็นฟังก์ชันไหมอ่ะ ให้ลากเส้นแนวตั้งฉากเลยครับ ตั้งฉากกับแกน x โพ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  แล้วดูว่ามันตัดกราฟกี่จุด ทั้งหมดตัดจุดเดียวหมดเลย อย่างนี้แปลว่ากราฟนี้เป็น ฟังก์ชัน ใช่แล้ว ถ้าถ้าตัดหลายจุดจะเป็นอย่างนี้ อ่า เดี๋ยววาดให้ดู เราก็ต้องวาดกราฟ x y ก่อนใช่ไหม x y สมมุติเป็นกราฟเรื่องรูปวงกลม วงรีก็ได้อ่ะ ฟึบ วงรีเนาะ <laughs> อ่ะครูถาม ถ้า x ตัวเนี้ย มีกี่ y ครับ ชัดเลยเห็นเปล่า เนี่ย เห็นป่ะ มีสอง y นะฮะ อย่างเงี้ยไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะนั้นวิธีที่เขาวัดเขาก็เลยบอกว่าก็ลากมาสิ โพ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 โหตัดเพียบเลยอะ <laughs> โอเคไหม ตัดสองจุดทั้งหมดเลยอะยกเว้นแค่จุดยอดตรงหัวกับตรงท้ายเท่านั้นเองที่ตัดแค่จุดเดียว ทันป่ะ นอกนั้นตัดสองจุดหมดเลยอะอย่างเงี้ยไม่เป็นฟังก์ชัน นะครับ โอเค